ที่นครโฮจิมินห์ของเวียดนามมีการเปิดใช้งานรถรางสายแรกในเมืองค่ะ ไปติดตามใน ASEAN Connect กับคุณชิวลิปนาคสมภพเราค่ะ
ASEAN Connect วันนี้นะคะคุณผู้ชมเราจะไปเริ่มต้นกันที่ประเทศเวียดนามค่ะ เพราะว่านครโฮจิมินห์กำลังจะทดสอบรถรางสายแรกของเมืองนะคะ หลังจากที่รอคอยกันมานานเป็น สิบ ปีค่ะ ก็เพราะว่าคอยมานานเนี่ยนะคะ เวลาจะทำอะไรที่เกี่ยวกับรถรางสายนี้เนี่ยก็จะต้องเป็นข่าวมาตลอดค่ะ ก่อนที่จะมีการทดสอบเนี่ยก็ต้องมีการเตรียมเรื่องระบบไฟฟ้านะคะ เรื่องความปลอดภัยแล้วก็เตรียมเรื่องเกี่ยวกับศูนย์ซ่อมบำรุงค่ะ ถ้าการทดสอบรางรถขบวนแรกผ่านไปได้ด้วยดีนะคะ หลังจากนั้นก็จะเป็นการทดสอบการวิ่งอีก สิบเจ็ด ขบวนค่ะ สำนักข่าว วี ที บี ของเวียดนามนะคะ รายงานว่าส่วนที่สำคัญที่สุดก่อนการทดสอบคือเรื่องระบบไฟฟ้าค่ะ โดยแบ่งเป็น สอง ส่วนนะคะ ก็คือระบบไฟศูนย์ควบคุมหลักและระบบไฟตามสถานีและระบบรางค่ะ นอกจากเรื่องระบบไฟฟ้าก็ยังมีเรื่องศูนย์ซ่อมบำรุงที่กำลังอยู่ในช่วงทดสอบ ซึ่งแน่นอนว่ามีความสำคัญไม่แพ้กันค่ะ
Chúng tôi muốn một lần nữa
เรากำลัง อยู่ในช่วงเตรียมการ
à, khẳng định lại về vấn đề an toàn tuyệt đối của tất cả các thiết bị.
ทดสอบครับ รวมถึงการ เชื่อมต่อระบบไฟฟ้าแรงสูงและระบบความ
À, đồng thời việc đấu nối với hệ thống điện cũng phải đảm bảo an toàn,
ปลอดภัยของ รถไฟ เราต้องให้ แน่ใจว่าการ เชื่อมต่อระบบ
không chỉ riêng là đảm bảo an toàn cho tàu.
ไฟฟ้าของรถไฟกับระบบ ไฟฟ้า เหนือขบวนและแหล่งจ่าย
À, vì các vấn đề đóng điện này nó sẽ liên quan tới điện cao thế và đó là một trong.
ไฟฟ้า แรงสูงจะมีความ ปลอดภัยสูง
Nhà xưởng ở depo mình ấy, khu vực mình là công tác hoàn thiện là được khoảng chín mươi sáu phần trăm.
ตอนนี้เสร็จแล้ว ประมาณเก้าสิบหก เปอร์เซ็นต์ครับ เรากำลังเร่งส่วนที่เหลือให้เสร็จ
Thì anh
มันเป็นเรื่องของ การทำงานให้สอดคล้องกัน
bên xê đê hai đang tiến hành đẩy mạnh công tác hoàn thiện các
ไม่ว่าจะเป็นระบบจ่ายไฟ หรือ ระบบราง
hạng mục còn lại như là cửa cũng như.
จากเวียดนามนะคะมาที่ฟิลิปปินส์กันค่ะ ถ้าคุณผู้ชมตาม ASEAN Connect นะคะ จะมีอยู่วันศุกร์หนึ่งที่คุณเรเชลเป็นนักข่าวจากฟิลิปปินส์เนี่ยเข้าสายเล่าให้เราฟังว่าประธานาธิบดีคนใหม่ของฟิลิปปินส์เนี่ยมีนโยบายที่จะให้นักเรียนกลับเข้าไปเรียนในโรงเรียนได้ทุกคนภายในเดือนพฤศจิกายนปีนี้นะคะ สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์แรกที่เปิดเทอมใหม่ค่ะ เพราะฉะนั้นมีนักเรียนหลายล้านคนทั่วประเทศฟิลิปปินส์นะคะที่จะกลับเข้ามาเรียนในโรงเรียนเป็นครั้งแรกในรอบกว่า สอง ปีค่ะ เด็กๆก็ตื่นเต้นกันมากนะคะ คุณครูก็ตื่นเต้นด้วยค่ะ งานนี้นี่นะคะ ก็เลยจะพาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศที่โรงเรียนประถมแห่งหนึ่งในกรุงมะนิลาค่ะ ฟิลิปปินส์เป็นหนึ่งในประเทศท้ายๆของโลกนะคะ ที่อนุญาตให้เด็กๆมาเรียนที่โรงเรียนจริงๆค่ะ ก็เลยมีเริ่มมีความกังวลกันแล้วนะคะ ว่าการเรียนออนไลน์ที่ผ่านมากว่า สอง ปีกำลังทำให้เกิดวิกฤตด้านการศึกษาในประเทศหรือเปล่า นอกจากนี้เนี่ยอย่างที่บอกว่าทั้งครูแล้วก็เด็กๆดูตื่นเต้นกับการมาเรียนจริงๆมากนะคะ แม้ว่าจะต้องใส่หน้ากากมีการตรวจอุณหภูมิร่างกายและระเบียบเรื่องการรักษาระยะห่างการล้างมือ แต่เด็กๆก็ยืนยันว่ามาโรงเรียนสนุกกว่าเรียนออนไลน์แน่นอน และคุณครูก็มองกันว่าเรียนแบบนี้ดีกับทั้งเด็กและครูมากกว่า เพราะไม่ต้องมากังวลเรื่องสัญญาณอินเทอร์เน็ตหรืออื่นๆนะคะ จะได้ให้ความสนใจเรื่องการสอนอย่างเต็มที่ค่ะ โรงเรียนที่เห็นในภาพนี่คือโรงเรียนประถมเปโดรกุเอวาร่านะคะ อยู่ในกรุงมะนิลาที่ต้องปิดห้องเรียนไปตั้งแต่เดือนมีนาคมปี สองพันห้า ร้อยหกสิบสาม ค่ะ ที่ผ่านมาโรงเรียนก็พยายามใช้ระบบผสมผสานนะคะ แต่ก็คาดว่าจะสามารถให้นักเรียนทั้งหมดเกือบ หกพัน คนของโรงเรียน กลับเข้าเรียนได้ภายในเดือนพฤศจิกายนปีนี้ค่ะ
Ay, napansin ko dito
ในช่วงสองปีที่เราเรียนออนไลน์ เวลามันจำกัดมากค่ะ แค่วิชาละ สามสิบ นาที และเมื่อเวลาจำกัด การเรียนรู้ก็จำกัดไปด้วย ไม่เหมือนมาที่โรงเรียนที่มีเวลาเรียนรู้มากกว่า และเด็กๆก็ได้เรียนรู้ทักษะที่แตกต่าง
Gusto ko pong face
ฉันชอบมาเรียนที่โรงเรียนค่ะ เพราะว่ามันสนุกที่ได้เจอเพื่อนๆ แล้วก็ได้เจอคุณครูตัวจริงสักที
You can actually enjoy learning and
ที่นี่ในห้องเรียน คุณสามารถสนุกไปกับการเรียนได้ แล้วก็ได้เจอแต่คนที่เจอกันในห้องเรียนซูม มันไม่สนุกเอาซะเลย
ฉันมีความสุขมากที่ได้เจอเด็กๆ โดยเฉพาะเวลาที่พวกเขามีความสุข นี่เป็นโอกาสที่เราจะได้เป็นครูที่ดีให้แก่เด็กๆ และโฟกัสการสอน เพราะเรารู้ว่าช่วงเวลาระหว่างการมีโรคระบาดนั้นมันยากขนาดไหน เราชอบในแบบห้องเรียนมากกว่านะคะ เพราะมันไม่เหมือนกันเลย เวลาอยู่ต่อหน้าเด็กๆ บางครั้งอินเทอร์เน็ตหลุด บางทีเขาก็ไม่ได้ยินเรา ไม่เหมือนมาโรงเรียนที่เราให้ความสนใจกับการสอนเด็กๆได้เลย
ในช่วงไม่กี่สัปดาห์ก่อนเปิดเทอมครั้งนี้นะคะ รัฐบาลฟิลิปปินส์ก็มีการเร่งฉีดวัคซีนประชาชน และเตรียมบริการรถสาธารณะให้นักเรียนจนถึงสิ้นปีด้วยนะคะ และสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาก็เริ่มโครงการเงินช่วยเหลือผู้ปกครองที่ประสบปัญหาการเงินในช่วงโควิด สิบเก้า ด้วยค่ะ จากประเทศฟิลิปปินส์นะคะมาต่อกันที่เกาหลีใต้ค่ะ สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่ประเทศเกาหลีใต้จัดการซ้อมนะคะ ด้านกลาโหมค่ะ ครั้งใหญ่ของประเทศ ปกติที่ผ่านมาจริงๆแล้วเนี่ยเป็นการซ้อมที่จะมีขึ้นทุกปีนะคะ แต่ว่าเพราะโควิดเนี่ยก็เลยต้องหยุดไปประมาณ สองสาม ปีแล้วนะคะคุณผู้ชม คราวนี้ก็เลยเป็นเรื่องใหญ่เลย มีเจ้าหน้าที่นะคะ ทั้งพลเรือนแล้วก็เจ้าหน้าที่หน่วยงานรัฐเนี่ยมาร่วมกันทำงานไม่ว่าจะเป็นทหารนักดับเพลิงนะคะ และองค์กรต่างๆเนี่ยจากหลายพันองค์กรหลายแสนคนเลยทีเดียวค่ะ เกาหลีใต้ซ้อมปฏิบัติการรับมือเหตุก่อการร้ายกลางกรุงโซลนะคะ ซึ่งมีทั้งการสมมุติเหตุระเบิดและไฟไหม้ที่ห้างสรรพสินค้ากลางกรุง ซึ่งการซ้อมครั้งนี้เป็นส่วนหนึ่งของการซ้อมป้องกันตัวเองประจำปีของประเทศที่เรียกว่า Orich Civil Defense Drills ค่ะ ที่มีขึ้นตั้งแต่วันจันทร์ที่ สิบสอง สิงหาคมจนถึงวันศุกร์นี้ค่ะ จริงๆแล้วก็เป็นการซ้อมที่สำคัญมากนะคะ แล้วก็เป็นการซ้อมที่ใหญ่ที่สุดของประเทศเกาหลีใต้ทำกันประจำทุกปีค่ะ การซ้อมปีนี้มีผู้เข้าร่วมจากทั้งหน่วยงานรัฐบาลและพลเรือนรวมประมาณ สี่พัน หน่วยงาน และมีเจ้าหน้าที่เข้าร่วมประมาณ สี่แสนแปดหมื่น คนค่ะ
오늘은 을지
วันนี้เราจัดการซ้อมรับมือการก่อการร้ายในระหว่างการซ้อมรบร่วมประจำปี ทั้งพลเรือน นักดับเพลิง ทหาร ตำรวจ และองค์กรที่เกี่ยวข้อง มาร่วมกันซ้อมรับมือเหตุการณ์ก่อการร้ายค่ะ ซึ่งจัดขึ้นที่ห้างสรรพสินค้าที่พลุกพล่านที่สุดในเขตอึนพยอง
ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่จะต้องเตรียมรับมือเตรียมความพร้อมนะคะ แล้วดูว่าพลเรือนก็ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีค่ะ แม้ว่าจะทำการซ้อมในห้างสรรพสินค้าที่เรียกได้ว่าพลุกพล่านที่สุดในย่านนั้นของกรุงโซลค่ะ และนั่นก็คือทั้งหมดใน ASEAN Connect วันนี้ค่ะ